เฮ้เฮ้สวัสดีนะครับ ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Arnon in America เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับนนท์จะพาทุกคนมาขี่ม้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์นนท์นะครับ Say hi to my friend.
<laughs> Hello, we're ready to ride.
Yeah. <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะจูงน้องม้าไปขี่ม้ากันนะครับผม น้องม้าก็จะชื่อว่าเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับ
What's up?
Hello.
Yes, Jessica, can you help him get on really quick?
<laughs> คุณครูนะครับผม คุณครูเคล่ากับเจสสิก้านะครับผมไปเดี๋ยวเราไปขี่ม้ากันนะครับ มาดูว่า EP นี้จะสนุกแค่ไหนนะครับ แล้วก็นนท์ลืมเอาไม้เซลฟี่มาด้วยนะครับ นนท์ก็จะพาเอากล้องขึ้นไปถ่ายบนหลังม้าเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขายังตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับผม
He's like, "I got it, guys."
ไป เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ถ่ายจากบนหลังน้องเลยนะครับ ถ่ายมือนึงจับมือนึงนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับผม แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ไปกันเลยนะครับ
Keep on. Kick, kick, kick. Kick. Legs. Yep, keep kicking. Keep kicking. One more. Really hard. Keep kicking. Really hard. Go ahead and stop really quick. Really hard. Yep, almost. There, up, down, up, down.
เอาละครับ ตอนนี้นนท์ก็อยู่บนหลังของน้องนะครับผมโอ้วันนี้เรียนได้ดีขึ้นนะครับ คุณครูก็พากระโดดเดี๋ยวนนท์จะลงในคลิปให้ดูนะครับผม วันนี้น้องเชื่องมากนะครับ นี่ ถ่ายจากมุมสูงเลยนะครับ จากหลังม้าเลยนะครับผม นี่ ไปกันนิดนึงนะครับ โอ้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 อ่ะน้องอยากเดินนะครับ อันนี้คืออันตรายมากนะครับ ห้ามทำนะครับผม ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับการเรียนขี่ม้านะครับโอ้โหคุณครูชมใหญ่เลยนะครับ วันนี้ นะครับผมได้เรียน เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้เรียน lesson ที่มากขึ้นนะครับ step ที่มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะได้เรียนอะไรต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้นนท์ได้ถ่ายจากมุมนะครับเอาโทรศัพท์ขึ้นไปถ่ายบนหลังม้านะครับ ถูกคุณครู เอ็ดไปนิดนึงนะครับ ว่ามันอันตรายมากนะครับ แต่นนท์ก็อยากทำให้ทุกคน ได้ดูอีกมุมมองหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับนะครับEP นี้นะครับผมก็ขอลาไปกับ นะครับ น้องม้านะครับ น้องโพนี่แล้วก็2 donkey นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับทุก EP นั้นก็จะบอกให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะครับผม เข้มแข็งแข็งแรงนะครับ ต่อสู้ไปนะครับผมใครที่มีอุปสรรคอะไรใด ๆนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะครับ คิดซะว่ามันเป็น หนึ่งในสิ่งที่เราต้องเจอเนาะมีสุขมีทุกข์บ้างในชีวิตเป็นเรื่องปกตินะครับผมผ่านมันไปให้ได้แข็งแรงแข็งแรงนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับ ให้นนท์ด้วยนะครับ ให้น้องว่างั้น <laughs> คิดเหมือนว่าตัวเองตัวเล็กเนาะนะครับผม ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ